สวัสดีครับ พบกับอิศราเช่นเคยครับ วันนี้โครงการ Mountain สองครับ การไฟฟ้าเข้าแล้วนะครับ ทำการขยายเขตครับ อันนี้วิวตอนประมาณบ่ายสามครับ แปลงที่ยังว่างอยู่นะครับ ลูกค้าก็จะมีแปลงที่สองครับ แปลงนี้ครับ แล้วก็แปลงที่สี่ครับ คือแปลงนี้ นี่ครับ แปลงที่สี่ แล้วก็จะมีแปลงที่เจ็ดครับ ฝั่งนี้ แปลงที่แปด แปลงที่เก้า แล้วก็แปลงที่สิบครับ แปลงที่สิบเนี่ยจะเป็นร้อยสิบสองครับ หนึ่งงานกว่าๆครับ ลูกค้า ด้านหน้าแปลงจะหันหน้าเข้าภูเขานะครับ ส่วนฝั่งนี้ด้านหลังแปลงจะหันหน้าเข้าภูเขาครับ เข้าภูเขาแบบนี้เลย วันนี้โครงการเราก็ขยายเขตนะครับ ขอการไฟฟ้าขยายเขตเข้าในโครงการครับ นี่ก็ตั้งเสานะครับ ขึงสายไฟ ไว้เตรียมพร้อมให้ลูกค้าครับ ที่จะรอโอนนะครับ หรือว่าการทำบ้านครับ ก็จะได้ขอไฟชั่วคราวไว้ใช้ของตัวเองได้เลยครับ ตรงนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมมีส่วนลดพิเศษให้ลูกค้านะครับ โทรหาอิศราได้เลยนะครับ พร้อมกับการดูแลหลังการขายครับผมที่ดินพัฒนาสมบูรณ์แล้วนะครับ พร้อมลูกค้าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ สามารถสร้างบ้านได้เลยครับ ถมเรียบร้อยครับ มีถนนสาธารณะในโครงการเรียบร้อยครับ กั้นรั้วคอกมาให้แล้ว น้ำไฟพร้อมครับ ตอนนี้เปิดขายราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นหลังปีใหม่ครับ ส่วนลดเงินสดให้กับลูกค้าครับ สนใจโทรหาอิศราแล้วก็มาคุยกันหน้าแปลงได้เลยครับ ชอบแปลงไหนอยากได้ส่วนลดเท่าไหร่บอกครับ ผมจัดการให้ครับ นี้มาอัปเดตโครงการให้นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่หกแปลงสุดท้ายครับ หกแปลงสุดท้าย สำหรับวิวเขาแบบนี้นะครับ ใกล้เขาแบบนี้เลย ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่างเห็นภูเขาแบบนี้เลยนะครับ เงียบสงบครับที่นี่ แต่ไม่เปลี่ยวนะครับ อยู่ในเขตชุมชนนะครับ บรรยากาศดีครับ มีบ้านแล้วหนึ่งหลังนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับอิศราที่ดินสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม รายละเอียดผมใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ